สวัสดีครับพี่น้องที่คิดฮอดคิดถึงสู่ทุกคนครับ ตอนนี้ก็คือฟ้ามืดครึ้มฝนย้อยรินมาตั้งแต่หนองคายครับพี่น้อง นั่งรถมาจากอำเภอสะไคหนองคายเข้าอุดรแล้วพี่น้อง เข้าอุดรครับ ฝนก็ยังย้อยปอกๆอยู่ แต่ก็ต้องไปครับ มื้อนี้คอนเสิร์ตแต่เช้าพี่น้อง คอนเสิร์ตตั้งแต่เช้าครับ
มันบ่ฮ้อนบ่แดด
คอนเสิร์ตไอ้อยู่อำเภอสว่างแดนดินครับ ผมก็สิได้ผ่านบ้านเกิดผมอยู่ แต่ว่าทันได้เข้าไปดอกครับ หนองหาน ก็สิขากลับพุ้นล่ะครับ จั่งสิแวะเข้าไปหาเมีย พอให้เขาได้เห็นหน้าเห็นตาแหน่ ว่าตายหรือยัง <laughs> ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมกะสิบ่อยากเว้าเรื่องที่มันซีเรียสหลายดอก แต่ว่าก็ยังเป็นประเด็นของสายัณห์กับเมียคือเก่าครับ พี่น้องเบิ่งไปหลายคลิปแล้วละ ผู้เข้าใจผู้บ่เข้าใจ เอาแล้วแต่สิว่า แต่มันบ่มีคำสิเว้าอีกแหมพี่น้อง ผู้บ่ดีแน่ผมก็ลบถิ่มเลยเด้ ผู้ด่าแบบบ่ฟังหน้าฟังหลังหลาย ผมคิดว่าคนที่ฮักผม ฮักสายัณห์ก็คือสิเข้าใจในสิ่งที่ผมเว้าไปอยู่ครับพี่น้อง อันนั้นคือแฟนคลับอีหลี โอ้ย เพิ่นก็เข้าใจคักเข้าใจแน่ครับ เพิ่นก็ฮักอุ้มชู บ่ถิ่มบ่ป๋าบ่ปล่อย บ่ว่าอยู่ประเทศใด บ่ว่าอยู่ในไทย บ่ว่าอยู่สหรัฐ บ่ว่าอยู่อเมริกา บ่ โอ้ย อันเดียวกันตัวนี้ <laughs> สวิตเซอร์แลนด์ อิตาลี อังกฤษ ประเทศจีน ญี่ปุ่น ฮ่องกงนะครับ เกาหลี สิงคโปร์ โอ้ย หลายโพดนะครับ ฮอลแลนด์ เบลเยียม สวีเดน สวิต ครับพี่น้อง โอ้ย คันผู้ใดกลับมาบ้านกะ มาเล่นนำอาจารย์คมเด้อ โทรหาอาจารย์คมเนี่ย ซื้อขนมมาฝากเนี่ย <laughs> พี่น้องครับ มันเป็นจังซี่บัดที่นี่ มันเป็นจังซี่ที่ผมสิได้เว้านะครับ ก็คือ เกี่ยวกับเรื่องคอนเทนต์นี่ละ เว้าไป 80 เที่ยแล้วก็ยังบ่ทันได้มีคนเข้าใจอยู่นะครับ ก็ว่าแต่เป็นคอนเทนต์ ว่าแต่เป็นคอนเทนต์ เฮ็ดแนวอื่น เฮ็ดให้เป็นตาอยากหัวแหน่ เฮ็ดเป็นตาให้เป็นตาเบิ่งแหน่ อย่าเอาเรื่องครอบครัวมาเว้าให้คนฟังหลาย มันบ่เว้าเรื่องครอบครัวก็บ่ได้ครับ เพราะว่าจั่งตัวของสายัณห์นี่ก็ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งจักผู้ใดโทรหาแน่ครับ โทรถามแต่เรื่องนี้ล่ะ มันแม่นอีหลีบ่ เมียหนีจาก ก็ต้องชี้แจง ชี้แจง ชี้แจงให้ฟังอยู่ซ่านนั่นครับ แทนที่สิได้รับสาย ว่าสายัณห์มาเล่นนี่บ่ มาได้บ่มางานได้บ่เอาค่าตัวเท่าไหร่แทนที่สิได้รับคำนี้มันบ่แม่นมีแต่ถามข่าวถามกันเรื่องลูกเรื่องเมียนะครับที่มันเกิดขึ้นนะครับพี่น้อง แล้วบัดที่นี่นะครับผมก็เลยอยากบอกพี่น้องว่าคนที่เบิ่งคลิปนะครับให้ใส่วิจารณญาณในการชมจักหน่อยเบิ่งจักหน่อยครับ พี่น้องสังเกตนะครับตอนนี้มันเฮ็ด เป็น comedy บ่ได้หรอกครับเป็นความตลกขบขันบ่ทันได้เพราะหยังเพราะว่าจิตใจของคนนะครับ มันก็ยังทำใจบ่ได้อยู่นะครับมันบ่ว่าผู้ใดดอกครับพี่น้องบ่ถือไผบ่ฮู้นะครับก็ยังทำใจบ่ได้อยู่สำหรับสายัณห์แล้วสิให้มาถ่ายทำแบบ ตลกขบขันให้พี่น้องเบิ่งตอนนี้มันก็ยังเฮ็ดบ่ได้เท่าที่ควรนะครับ บางคนอาจสิบอกว่า ถ่ายแบบพี่อ้ายน้องเมียมันจังเป็นตาเบิง ผันถ่ายแล้วผันมีคนหนึ่งว่าอีกได้นี่ ถ่ายแบบพี่อ้ายน้องเมียนี่กะพันถ่ายลามกถ่ายนั่นถ่ายนี่ไปอีกหันไปถ่ายแนวหนึ่งอีก กะว่ากันไปอีกล่ะมันก็เลยจักสิเฮ็ดจังไดจังสิถือใจคนน่ะนะ มันเลยเฮ็ดยากเอาเป็นว่าตอนนี้สภาพจิตใจของสายัณห์นะครับยัง ถ่ายอย่างบ่ทันได้พี่น้องครับที่มันเป็น ความตลกขบขันในสไตล์ของเขานะครับเอาเป็นว่าพี่น้องสังเกตเห็นบ่ครับคลิปมื้อคืนนี้ที่ผมลงนะครับสายัณห์ยืมเงิน
ไอ้ พี่ไอ้ น้องเมียน่ะมันทายว่าอันใด หนึ่งเมียบ่มี
เมียบ่มี
คันไปเอาผู้อื่นมาแสดงเป็นเมียก็สิว่าผมเอาเมียใหม่อีก
เอาเมียมาอีก
ยากอีก
ยากอีก มันเป็นสั้นผู้ที่เพิ่นอินหลาย
แล้วก็ ทายไปจั่งสั้นมันซื้อลามกจกเป็ดก็ว่า
เพิ่นว่าไปอีก ก็ท้ายไปแนวหนึ่งเพิ่นว่าไปอีกละ
ทายตลก ผมยอมรับว่า ผมนี่เป็นลูกศิษย์พ่อหนิงหน่องทางนี้แต่มันตลกบ่ได้หรอกครับกับมันสภาพจิตใจแบบนี้
มันยังตลกบ่ได้เบิ่งตั้งแต่คลิปมื้อคืนนี้ครับที่อันนั้นคือคอนเทนต์พี่น้องคอนเทนต์ที่สร้างให้พ่อมายืมเงินลูกครับสายัณห์มายืมเงินทิดยักษ์อันนั้นเป็นคอนเทนต์นะครับแต่ว่าพี่น้องต้องสังเกตนะครับว่ามันอาจจะหาอยู่แต่ว่าสังเกตใบหน้าของสายัณห์นะครับถ้าคนสังเกตเป็นก็คือว่า ยังเล่นไม่ได้ครับผมเป็นคนเขียนบทกำกับผมกับเบิ้งว่ายังเล่นบ่ได้แต่ก็อยากเฮ็ดให้พี่น้องเบิ้งนะครับอยากเฮ็ดให้พี่น้องเบิ้งซื่อๆว่า มันก็ปล่อยพี่น้องบ่เครียดนะครับแต่ว่าตัวเล่นยังบ่ทันได้เด้อพี่น้องเด้อหน้าสายัณห์ยังไม่ได้ถ้าเกิดการทายธรรมดาที่ผ่านมาเนี่ยคือ ผมก็ยังว่าบ่ทันให้ผ่านนะครับแต่ว่าก็ปล่อยพี่น้องเบิ่งนั่นแหละพี่น้องเข้าใจตรงนี้นะครับ แต่ว่าถึงสิเป็นยังไงก็แล้วแต่นะครับพี่น้องครับจิตใจมันก็บ่ทันได้เต็มร้อย แต่ว่ามื้อนี้ก็ไปงานนี่ครับงานก็คืองานพี่น้องครับเรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องส่วนตัวแต่ว่าถ้าพี่น้องสิมาบอกว่า เอาเรื่องครอบครัวของมาเว้าเฮ็ดหยัง บางคนอาจจะว่าเมียหนีจากบ่เว้าเร็วปานนี้ มันบ่แม่นครับ คือว่าก็คือผมเว้าพี่น้องฟังล่ะ จักว่าผู้ใดโทรหาแน่นะครับ เอาเป็นว่าเรื่องนี้มันก็มีหลายสิ่งหลายอัน หลายอันครับ เดี๋ยวมื้อหนึ่งครับ เดี๋ยวสายัณห์สิเว้าให้พี่น้องฟังดอกครับว่ามันเป็นสาเหตุใดกันแท้ที่เมียหนีไปนะครับ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องครับ ว่าหันติดไฟแดงยักษ์ ว่าหันติดไฟแดงเป็นหยังคือหยุดยักษ์ หันไฟแดงต้องหยุดแม่นบ่ครับ
หยุด
เออ
ไฟเขียวต้องได้ไป
เออ ไฟเขียวต้องได้ไป แต่ถ้าเจออีหยังแดงๆนี่ต้องหยุดคือกันแม่นบ่
หยุด
เออ <laughs> เฮ้ย เออ มึงเข้าใจอยู่บ่
เข้าใจ
เออ มื้อนี้แบ่งทิปกันเด้อล่ะ ได้ยินบ่ เอ้ย ตอบชัดๆ
ครับ ครับ
เออ หมอนี่ครับพะนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เออ
วันนี้ผมกำลังกินข้าวผัดปู
เออ กินข้าวผัดปู
แบบแซ่บๆ
เอ้ยเนาะ บ่ฮู้เนาะ แต่เรียกตนสาพี่น้อง บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวหยังนำเขาดอก ไปแล้วครับ สวัสดีครับ